ให้นำเด็กออกไปก่อน
พระภูมิใช่ไหมฮะคุณเจี๊ยบโอเคไหมครับคุณเจี๊ยบอาการไม่ค่อยดีเลยครับ
จะจะพยายามคุมสติอยู่จะจะมีสติค่ะ
อืม อืม
แต่จะเป็นอะไรไม่รู้จะหายใจไม่ออก
เขาเคยเป็นแบบนี้ไหมฮะ
เอาแก้ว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 
จนในที่สุดคุณริวต้องให้ทีมงานลงไปจุดธูปบอกเจ้าที่ให้นำวิญญาณที่ติดตัวเธอมาออกไป
แต่เพียงแต่ว่าจะ ไม่ออกจริงแล้วก็
จากอาณาเขตของบริษัทเพื่อให้การถ่ายทำสามารถดำเนินต่อไปได้
เฮ้ยทำไม
คุณคุณเจี๊ยบที่บอกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นี่คุณเจี๊ยบจะทำอะไรฮะ
มันเหมือนจะร้องไห้อะเนี่ยมันเหมือนจะแบบพยายามจะ
เขาจะออก
ร้องไห้อะเหมือนพยายามจะร้องไห้แต่จะร้องไห้ทำไมในเมื่อ
เขาจะเอาร้องออกมาแต่เขาจะไม่ยอมให้ร้อง
เออมันจะร้องไห้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ทั้ง
คือสมอง
เคยลองปล่อยไหมฮะเคยลองปล่อยให้ร้องไหมฮะ
แต่ว่า แต่ ไม่จะจะกดมันจะแบบ
ทำไมถึงกดไว้ครับ
ก็จะจะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนบ้าฉันจะต้อง
เขากลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าเป็นคนบ้า
เออจะจะแบบ
ลองปล่อยดูได้ไหม
ไม่อะ
ไม่เขาไม่ยอมเลย
นั่งนั่งให้สบายนั่ง
ยิ่งเวลาผ่านไปอาการของเธอก็ยังไม่ดีขึ้นจนทีมงานจะต้องพักการถ่ายทำและรอจนกว่าเธอจะสามารถให้สัมภาษณ์ต่อไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน เออพี่ผู้ชายเชิญหน่อยครับพี่เขาคุมไม่ได้แล้ว อืม
ต่อจากนั้นคุณริวจิตสัมผัสจึงให้คุณแอม
ไหวไหม
สามีของคุณเจี๊ยบและญาติญาติที่มาร่วมชมขณะถ่ายทำรายการช่วยนำเธอออกไปสงบจิตใจ
ถ้าจะร้อง
เย็นๆแล้วไม่มีอะไรหรอก
มีสติมีสติ
เจี๊ยบหรือเปล่า
มีสติอยู่
ถามว่าเจี๊ยบหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะใช่
ใช่เจี๊ยบไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่
มาจากไหน
เป็นเป็นใครคะ
เจี๊ยบค่ะ
มาจากไหน
เจี๊ยบนะ
ค่ะเจี๊ยบค่ะมีสติค่ะ
เดี๋ยวถามให้พี่
หลังจากช่วยกันดูแลอยู่นานอาการของคุณเจี๊ยบก็ค่อยๆทุเลาจนเป็นปกติในที่สุด
ตั้งใจเนาะทานเข้าไปแล้วจะได้เย็นลงนะครับอะไรที่ร้อนลงจะได้เย็นเย็นนะค่อยๆทานอธิษฐานเรากินเข้าไป
ค่ะ
อันนี้ให้เอากลับไปไว้อาบนะ ครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆเล่าใจเย็นๆทำงานต่อ เชิญครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคงจะได้เห็นเนี่ยนะครับว่า คุณเจี๊ยบนั่งอยู่นะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผมได้เชิญคุณริวเนี่ยมานะครับตอนที่เชิญมาก็ยังไม่มีอะไรนะฮะพอคุณริวมานั่งตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะคุณเจี๊ยบมีอาการลักษณะอย่างหนึ่งก็คือตัวสั่น นะครับคุณเจี๊ยบจับเก้าอี้อยู่ลักษณะแบบนี้และตัวสั่นมาก
ค่ะ
ตกเราตกใจมากนะฮะจนกระทั่งสามีคุณเจี๊ยบคือคุณแอมเนี่ยต้องเข้ามากอดคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ตอนนี้คุณเจี๊ยบก็ยังสั่นอยู่เลยนะคุณเจี๊ยบ
คือคือพยายามคือคือไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรแต่ก็ แต่ก็พยายามจะฝืนอยู่อะ
คือตอนนี้มีอาการหลักๆสองอันก็คือว่าหนึ่งคือสั่น
ใช่ค่ะ
มากนะฮะสองก็คือเหมือนกับจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะน้ำตาคลอตลอด
อารมณ์มันมันไม่ได้ไม่ได้อยากจะร้องไห้นะคะแค่นั้นเอง
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอถามคุณริวเลยแล้วกันนะครับคุณริวครับอาการของคุณเจี๊ยบเนี่ยคืออะไรฮะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบค่ะ
เดือน
มีนาคมค่ะ
ปีนักษัตริย์ครับ
มะแม่ค่ะสองสอง
เกิดตอนกี่โมงครับ
ตอนเที่ยงค่ะ
ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
หนึ่งสองหกทับหนึ่งแปดสามเก้าค่ะ
เลขทะเบียนรถครับ
เก้าห้าหกค่ะ
มีอีกไหมครับ
คันนี้ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำถาม
ค่ะ
รู้จักแม่พระอุมาไหม
อ๋อรู้รู้จักค่ะ
รู้จักได้ยังไง
ตอนนั้นที่ว่าประสบปัญหาเรื่องของของธุรกิจอะค่ะเขาก็เลยให้ให้ให้บูชามา
เนี่ยบ้านเลขที่ดูนะครับ ผมเขียนไว้ว่าบ้านนี้ เด็กบอกว่าไม่มีเงิน
ครับ
นะครับ แล้วมาเกี่ยวข้องกับแม่พระอุมา
อืม
นะครับคือหมายถึงท่านมาอยู่ในบ้านเนี่ยทำให้สถานะบางอย่างเปลี่ยน
ครับ
ก็คือเรื่องของอะไรที่มันติดขัดก็กลับมาดีขึ้น
อืม
วันนี้เด็กก็ตามมาเพราะเด็กคนนี้บอกว่าคนนี้เนี่ยเคยรุ่งเรืองมากรุ่งเรืองจริงๆรุ่งเรืองจนแบบวันเดียวภายในพริบตาเดียวเนี่ย ทั้งชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะผมก็เลยต้องถามว่าคุณเคยมีเงินสูงสุดเท่าไหร่
เป็นหลักล้านเลยอะค่ะอยู่ในบัญชีอะค่ะ
แล้วไปไหนหมด
เท่าไหร่ฮะหลักล้านเนี่ยฮะ
อืม
สามีคุณแอมบอกด้านหลังบอกสี่ล้าน
สี่
สี่ใช่ไหมประมาณสี่ล้าน
ประมาณสี่ล้าน
ไปไหนหมด
หมดไปโดยไม่ทราบสาเหตุอะค่ะ
อืม
อย่างนั้นเลยเหรอแค่นี้
ค่ะ
อยู่ดีเงินก็ หายออกไปเรื่อย
แล้วหลังจากเชิญแม่มาเป็นยังไงมั่งเชิญแม่พระอุมามา
มีมีอะไร ไม่ได้ดีขึ้นนะคะแต่คือมีลุ่มลุ่มดอนดอนไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืมก็คือไม่แย่ลงไปกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
คุณเจี๊ยบปัจจุบันเงินที่น้อยที่สุดในบัญชีนี่อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
จะไม่มีเงินในบัญชีเลยค่ะ
เนี่ยครับ
อ๋อไม่มีเลย
ศูนย์บาทเลยเหรอ
ไม่มี
ก็ก็คือสูงสุดของคุณคือสี่ล้านนะฮะแล้วก็ต่ำสุดก็คือไม่เหลือเงินเลย
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าไม่ไม่มีเลยเพราะว่าเพราะว่าไม่สามารถมีเงินในบัญชีได้ เพราะจะต้องเพราะว่ามันมีเรื่องของคดีที่จะต้อง
อืม
อ่าครับแล้วเรื่องการบนของของเธอล่ะ
การบน
เออ
หรือต้องบอกก่อนว่าหลายคนเนี่ยเวลาไปบนอะไรแล้วเวลาเกิดปัญหาชอบโทษพระโทษเจ้า
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับท่านมีหน้าที่แค่ช่วยคน
ครับ
ท่านไม่มีเรื่องของการทำร้ายคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มีผลที่จะทำให้ธุรกิจเขาวินาศหรือหรือมีอะไรที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่ดีนั่นน่ะก็คือแรงกรรมที่เขาได้ทำไว้ พี่กิตจำเหตุการณ์คราวก่อนได้ไหม
ครับ
ริวบอกว่าเลขแปดคือการเงินใช่หรือไม่
อืมครับ
แล้วเนี้ยมีเด็กอยู่กับเลขแปดไหม
อืมเก้า
ก็คือเด็กที่ทำให้ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นวันที่ธุรกิจสูงจนถึงที่สุดเนี่ย
ครับ
เขาก็จะให้คุณพลิกวินาศอย่างไม่เหลืออะไรเลย อันที่สอง ที่บ้านเนี่ยคนในบ้านมีใคร ประกอบอาชีพที่ค้าขายหรือค้าเกี่ยวกับสัตว์ไหมฮะ
บ้านเรานี่แหละเราทำกันนะคะทำทั้งคู่
ทำอะไร
ตอนนั้นปูแสม
อ๋อเลี้ยงใช่ไหมฮะ
แล้วเราต้อง ไม่ค่ะ คือปูแสมเนี่ยเราค้าสดเราไม่ได้ดองแล้วเราต้อง
ครับ อืม
ต้องต้องเอาเขาจมจมน้ำให้เขาตาย
อ๋อปูแสม
ใช่ค่ะน็อกน้ำ
จับปูแสมมาแล้วก็น็อกน้ำคือจุ่มลงไปในน้ำปูแสมอยู่ในน้ำจะเสียชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเขาตายเสร็จปั๊บคุณก็ยกออกมาแล้วคุณก็ไปขายถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงนิดนึงนะฮะสรุปว่าตอนนี้เนี่ยความเข้าความเข้าใจของเราที่เราสัมภาษณ์คุณเจี๊ยบมาเนี่ยนะครับการไปบนบาน สองครั้งนะฮะกับทางเจ้าพ่อเสม็ดงามเนี่ยนะฮะแล้วก็หนึ่งครั้งกับทางเจ้าแม่กวนอิมคุณริวนั่งและเห็นและกำลังจะบอกว่าการบนบานเหล่านี้ไม่ได้มีผลทำให้ชีวิตของคุณเจี๊ยบเนี่ยแย่ลง
ครับ
โอเคงั้นเรื่องนี้จบคราวนี้พระแม่พระอุมาเนี่ยโอเคเข้าใจได้คราวนี้เด็กที่บอกเป็นเจ้ากรรมนายเวรนี่ผมไม่เข้าใจฮะ
อืม
ต้องสมัครใจที่จะพูดนะ
ค่ะ
ถ้าไม่สมัครใจก็ไม่ต้องพูด
คือคือ
เพราะมันก็จะมีผลกับชีวิตคุณ
ตอนตอนเป็นเป็นตอนวัยเรียนนะคะ
อืม
ลูกลูกคนแรกเนี่ยเราเอาออก
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กที่คุณริวพูดถึงก็คือลูกคนแรกของคุณเจี๊ยบที่เธอทำแท้งไปนั่นเอง
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งถ้าได้จำในทุกๆเทปที่ริวเคยพูดมามันจะมีอยู่ข้อหนึ่งคืออันที่สี่สุดท้ายก็คือว่า วันที่เราเนี่ย ประกอบอะไรก็แล้วแต่เขารอเวลาในการที่จะทวงหนี้
อืม
ก็คือรอให้คุณเนี่ยธุรกิจทุกอย่างรุ่งเรืองจนถึงทุกอย่างเหมือนกับคุณกำลังเห็นอนาคตทุกอย่างมันสดใสหมดแล้ว เขาจะให้คุณพินาศภายในคืนเดียว
อืม
บางคนรับไม่ได้ก็เป็นบ้าไปเลย อืมแต่ที่เมื่อกี้ที่เขาสั่นหรือเขาเป็นอะไรเนี่ย
พระภูมิใช่ไหมฮะคุณเจี๊ยบโอเคไหมครับคุณเจี๊ยบอาการไม่ค่อยดีเลยครับ
จะจะพยายามคุมสติอยู่จะจะมีสติค่ะ
อืม อืม
แต่จะเป็นอะไรไม่รู้จะหายใจไม่ออก
นั่นคือแรงกรรมของสัตว์ครับต้องลงไปขออนุญาตเจ้าที่เพื่อให้เราได้มีโอกาสคุยกับเขาให้เป็นเรื่องเป็นราว
จากนี้ไปครับริวกับเจี๊ยบเองกับครอบครัวก็ต้องทำอะไรที่
ก็มีทางเดียวครับเพราะวันเดือนปีเกิดเขามันร้อนไปหมดทุกอย่างเลยสุขภาพช่องท้องระวังหน่อยนะ
อ่าใช่ค่ะเป็นอยู่
อืม นี่คือเขาก็ทวงคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่ริวคงให้ทำได้มันไม่มีอะไรที่ทำให้คนเราดีขึ้นได้นอกเหนือจากการทำบุญให้ตัวเอง ก็ในเมื่อผูกกรรมไว้กับสัตว์ก็ขอให้พยายามหมั่นทำบุญปล่อยสัตว์ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนะเงินกี่บาทกี่สตางค์ที่เราได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายเราเนี่ยทุกๆเดือนเจียดไว้แล้วก็ไปทำบุญ เวลาทำเนี่ยไม่ต้องฝากต้องไปทำด้วยตัวเองแล้วกรวดน้ำตรงสถานที่นั้นเพราะสถานที่ทำบุญโลงศพหรือฐานสถานที่ถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ยที่ข้างบนกับที่ข้างล่างเนี่ยเขาเชื่อมต่อกันเพราะนั้นการที่เรากรวดน้ำหรืออะไรเนี่ยจะส่งผลตรงกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นกายสังขารคุณ นะครับแล้วเขาถึงจะเปิดทางให้
มีอะไรจะบอกกับประชาชนที่ดูอยู่ไหมครับคุณเจี๊ยบครับ
อืมคือคือจริงๆอ่ะใจอ่ะอยากจะมาเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวมากกว่า
ครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องทั้งหมดมันจะมาเป็นแบบนี้นะคะ
อ่าฮะอืม
คือตั้งใจว่าไอ้ไอ้เรื่องของการบนบานเนี่ยไม่อยากให้ปากพล่อย ไม่อยากจะแบบไปบนอะไรโดยที่ไปต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นๆนะคะ
อืม
แต่
คือริวจะเฉลยอะไรให้ฟังเรื่องหนึ่งนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณไม่ได้ถ้าคุณไม่มีบุญกุศล
อืม
เหมือนเราไปธนาคารน่ะคุณจะคุณจะคุณจะถอนเงินธนาคารได้คุณก็ต้องมีเงินอยู่ในบัญชี พ่อแม่แท้ๆเนี่ยยังให้ลูกได้ไม่เท่ากันเลย ลูกขอทุกอย่างยังให้ได้ไม่เท่ากันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ได้ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทำร้ายคนอันนี้เราการันตีแล้วอยากจะให้คนที่เชื่อในเรื่องของบนบานศาลกล่าวเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทำร้ายคุณแต่สิ่งที่ทำร้ายคุณนั้นคือวิบากกรรมและเจตนาที่คุณเนี่ยทำพลาดพลั้งผิดไปอันนี้คือเรื่องใหญ่
เชิญนะคุณเจี๊ยบฮะ
ก็ อยากจะให้คิดเยอะๆในเรื่องของถ้ามองย้อนกลับไปในเรื่องของตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ
อืม
เพราะว่าวันนี้ วิบากกรรมมันไม่ได้ตกที่ตัวเราคนเดียว
อืม
ลูกคนปัจจุบันเราก็โดนในปัจจุบันเราก็โดนสิ่งเหล่านี้ไปด้วยครอบครัวด้วย
ครับ วันนี้เนี่ยนะเรื่องราววันนี้ของคุณเจี๊ยบเนี่ยนะครับคงจะเป็นอุทาหรณ์เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวนะฮะหรือว่าการทำผิดแบบที่เราเนี่ยอาจจะไม่ทันยั้งคิด นะครับก็ขอให้ดูไว้นะฮะแล้วก็มีสติดีๆเวลาที่จะทำอะไรหรือว่าคิดอะไรเนี่ยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจี๊ยบนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณดิวมากเช่นเคยนะฮะที่มาช่วยเราแก้ไขปัญหานะครับขอบคุณมากครับคุณเจี๊ยบครับ
ขอบคุณมากคุณเจี๊ยบขอบคุณมากคุณเลว
เอาละครับไปเดี๋ยวกลับมาครับช่วงหน้า